นี่ยายล้วนมีสาระดีๆมานำเสนอค่ะทุกคนอ่ามาดูใกล้ๆจ้า อันนี้คือยากันยุงนะคะสำหรับคนที่แพ้กลิ่นยากันยุงนะคะ ทุกคนเราจะมีวิธีการยังไงที่จะไล่ยุง โดยไม่ต้องจุดยากันยุงค่ะ โอเคนะคะ เราก็นำยากันยุงแบบนี้นะคะ ขวดยากันยุงมาแช่น้ำนะคะ น้ำเปล่าแช่ประมาณสองนาทีนะคะ ให้มันบวมน้ำแล้วก็หักง่ายๆแบบนี้นะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ ทุกคนล้วนจะทำสองชุดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ในภาชนะที่เรามีนะคะ อันนี้แก้วที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้จ้า น้ำส้มสายชูโมเมนน้ำส้มสายชูเด้อ น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กลิ่นของน้ำส้มสายชูนะคะ ไปเจอกับกลิ่นที่มีอยู่ในขวดยากันยุงนะคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ อ่า โอเคนะคะ จูดจูดจูดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ทั้งสองสิ่งนี้ยุงจะไม่ชอบเลยนะคะ ยุงจะไม่ชอบเลย อืม ขนาดคนยังไม่ชอบนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาแรงมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปวางไว้ตรงที่ยุงชอบมานะคะ ตรงที่มุมอับมุมมืดๆนะคะ ทั้งกลิ่นของยากันยุงแล้วก็น้ำส้มสายชูก็จะระเหยออกมา พอยากันยุง อ่า พอยุงได้กลิ่นมันก็จะไม่มาใกล้นะคะ สำหรับคนที่แพ้กลิ่นยากันยุง ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะทุกคน ไป เราเอาไปวางไว้ตรงมุมมืดๆกัน เอาไปอันเดียวพอค่ะ อีกอันนึงยายล้วนจะเอาไปไปไปบนบาท อันนี้ไว้ข้างล่างนะคะ หอดบ่เหมือนหอดบ่ ยายล้วนจะไว้ในครัวนะคะทุกคน อ่า มุมมืดๆแบบนี้ เวลาทำมากวนใจเรานะคะยายล้วนจะเอามาไว้ในมุมมืดตรงนี้ค่ะทุกคน เพราะว่ารอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ กลิ่นยากันยุงแล้วก็น้ำส้มสายชู จะโดนจมูกยุงเหล่านี้ไหม อื้อหือ ดูนะคะ ยุงเต็มเลย เดี๋ยวยายล้วนจะว่างไว้มุมมืดตรงนี้ค่ะ ไว้มุมมืดๆตรงนี้นะคะ แบบนี้แหละค่ะ รอดูเดี๋ยวยายล้วนจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูว่ายุงเขาจะไปไหม ยุงจะมาไหมนะคะ อาจจะมาแต่อาจจะลดจำนวนลงนะคะ เพราะว่ายายล้วนเชื่อว่ากลิ่นของยากันยุงที่อยู่ในน้ำส้มสายชูที่ผสมกัน มันจะระเหยขึ้นมา ยุงที่บินผ่านมาใกล้ก็จะไม่ชอบ และก็จะไม่มาไม่มาใกล้อีกนะคะ ลดปริมาณยุงที่จะเข้ามากัดเราในบ้านได้ อย่าลืมนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะทุกคน สำหรับคนที่แพ้ควันยากันยุงนะคะ ควันยากันยุงมันจะขโมงโฉงเฉงเข้าจมูกเรานะคะ อ่า ก็จะทำให้เราแพ้ได้ แต่กลิ่นที่อยู่ในยากันยุงที่เราไม่จุด มันก็จะไม่มีควันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นที่ระเหยขึ้นมานะคะ รวมทั้งกลิ่นของน้ำส้มสายชูนะคะ ก็จะทำให้ยุงไม่ชอบ ไม่บินมาใกล้ และก็ไม่มาเข้าบ้านเราด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชม